เนื้อคู่มีอยู่จริงค่ะ แต่ไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียว เหตุผลที่กล่าวเช่นนี้เป็นเพราะว่าคนเรานั้นผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมานับชาติไม่ถ้วน ในแต่ละภพนั้นเราก็มีคู่ครองมาแล้วทั้งสิ้น อย่างบางคนเนี่ยแค่ปัจจุบันนี้แค่ภพชาติเดียว ก็ผ่านการมีคู่มานับสิบแล้ว ดังนั้นแต่ละคนที่เราพบเจอในความสัมพันธ์ ก็จะมีดีมีชั่วปะปนกันไป บ้างก็เจอคู่กรรมก็ต้องรับเคราะห์ไป บางคนถูกทำร้ายให้เจ็บปวดทั้งกายทั้งใจอย่างหนัก แต่ก็เลิกไม่ได้ เพราะกรรมมันบีบบังคับ บ้างก็เจอคู่บุญ คบกันแล้ว หนุนนำกันไปเจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เจริญ ถ้าเจอแบบนี้ก็โชคดีไป แต่สมัยนี้เนี่ยมันมีน้อยค่ะ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของกลียุค มนุษย์ในยุคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะขาดศีลธรรม ดังนั้นในยุคนี้เนื้อคู่ที่จะมีเยอะก็คือคู่กาม คือคู่ที่มีกามสัมพันธ์กัน ไม่มีเจตนาผูกพัน หรือเจตนาที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน เนื้อคู่ถ้าคนหนึ่งเอาแต่สบาย คนหนึ่งลำบาก แบบนี้ไม่ใช่เนื้อคู่หรอกค่ะ คนที่เป็นเนื้อคู่กันแล้ว จะต้องเป็นคู่รับผลของการกระทำด้วย สมมุติว่าคุณเป็นหนี้สิบล้าน คนที่เป็นสามีหรือเป็นภรรยาของคุณเนี่ย ก็ต้องร่วมกันชดใช้หนี้ด้วย เรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน หายากใช่ไหมคะ คู่คิดก็หายาก คู่ที่จะร่วมการกระทำก็หายาก ร่วมใช้ชีวิตกับเราก็หายาก คู่ที่รับผลร่วมกันก็หายาก คู่รักที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวก็หายากยิ่งกว่า หรือบางทีคู่ดีๆของคุณเนี่ยเขาไปเกิดภพภูมิอื่น หรือไปเกิดอีกคนละฟากโลก แบบนี้ก็อาจจะไม่มีวันเจอกันได้เลย ดังนั้นคนที่จะหาคู่ดีๆได้เนี่ย ต้องใจเด็ดเดี่ยวจริงๆเท่านั้น หากเราขยันภาวนา เราอาจจะเจอเนื้อคู่ชั้นดี อันนี้เป็นเพียงผลพลอยได้ค่ะ เพราะเป็นการยกระดับใจ พอเราภาวนาดีๆ ใจของเราก็สูงขึ้น คนดีๆก็อยากจะมาอยู่กับเรา พวกชั่วๆก็ไม่อยากจะมายุ่งกับเรา เพราะทนเราไม่ไหว อันนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกกันว่า กรรมจัดสรร หลวงพ่อปาโมทย์ท่านได้สอนเอาไว้ว่า เราภาวนาไป ไม่มีคู่ไม่เป็นไร เรามีศีลธรรมเป็นคู่ของเรา สิ่งนี้อยู่กับเราจริงๆนะ ของอื่นไม่อยู่กับเราตลอดไปหรอก มีศีลธรรมอยู่กับตัว อยู่กับปัจจุบันไป แบบนี้ดีที่สุดเลย การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง และทานที่เลิศที่สุดก็คือธรรมทาน ตอนนี้ดิฉันมีโครงการแจกหนังสืออีบุ๊กฟรี ห้าพัน เล่มเพื่อเป็นธรรมทาน ชื่อว่า ดีขึ้นได้หลายมิติ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ตอนนี้เปิดรับเจ้าภาพร่วมสนับสนุนอยู่นะคะ ในราคาเล่มละ เก้าสิบเก้า บาท จะบริจาคกี่เล่มก็ได้ตามกำลังทรัพย์ของท่าน หากท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพ ให้แอดไลน์มาที่ แอท มายทาม คณพศ แล้วแจ้งมาว่าบริจาคหนังสือพร้อมกับจำนวนเล่ม หรือใครที่แอดไลน์ไม่เป็น ก็ให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ว่าบริจาคหนังสือ แล้วทางเราจะติดต่อกลับไป มาร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันธรรมะกันเยอะๆนะคะ ถ้าเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ ขอให้แชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ